ตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ย ดูสิ อะไรน่ะ
หมอลำอะไรคะ
เวทีใหญ่มากเลยอ่ะ
หมอลำอลังการโชว์ค่ะ
อ่า เอาละค่ะสบายดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภออะไรน้องไอ
อำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ตอนนี้ก็คือเราทั้งสามคนรวมทั้งน้องธิดาศรีวิไล
แมน
เราจะมาขึ้นเวทีเนาะ
ขึ้นเวทีครั้งแรกของเรา
ถือว่าเป็นเวทีแรกของเราทั้งสามคนเลย โอ้ยตื่นเต้นแฮงทุกคนบ่เคยขึ้นเวทีจักเถื่อนะ น้องไอซ์เคยขึ้นบอก
เคยอยู่ค่ะแต่ว่าใหญ่ขนาดนี้ยังบ่เคยค่ะ
เวทีใหญ่ขนาดนี้ เอ้ ย
เอา
เฮ้ยมีเสื้อผู้ไทยดำแอชเวนเจอร์ด้วย
เอ อเอาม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 าเอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
อุ้ยสบายด
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ี
สบายดี
โอ้ย
เราจะมาโดยตีไอ้แค่
แม่นกับว่าบ่มากับบ่ได้แล้วเนาะก็ต้องได้มาการขึ้นเวทีครั้งแรกของทีมงาน
เอาบอก ปลา ศรีวิไล
ศรีวิไลนะ
สวัสดีค่ะ น้องปรารถนาศรีวิไลค่ะ มาจากค่ายพ่อครูศรีวิไลค่ะ
อ๋อมาจากค่ายพ่อครูศรีวิไล
แม่จ้ะ เมียอายปาน้องอาสาหาเอา ยาสู้เศร้าเด้ออายคนหล่อ ส่งหอย ให้น้องก็พอ อายคนหล่อยาโศกเศร้าเสียใจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดี นี่น้องไอซ์ศรีวิไลกับน้องปรารถนาศรีวิไลค่ะ ตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ย ดูสิ อะไรน่ะ
หมอลำอะไรคะ
เวทีใหญ่มากเลยอ่ะ
หมอลำอลังการโชว์ค่ะ
อ่า เอาละค่ะสบายดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภออะไรน้องไอซ์
อำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานีค่ะ
อ่า ตอนนี้ก็คือเราทั้งสามคนรวมทั้งน้องธิดาศรีวิไล
แมน
เราจะมาขึ้นเวทีเนาะ
ขึ้นเวทีครั้งแรกของเราทั้งสามคนเลย
ถือว่าเป็นเวทีแรกของเราทั้งสามคนเลยนะคะ เนื่องในวันนี้ก็ได้ขึ้นเวทีครั้งแรก
เต้นไหมคะ ปาตื่นเต้นไหมคะ
อยู่ที่หมอลำอลังการโชว์ทุกคน เออ เป็นหมอลำที่ใหญ่นะ ใหญ่หลาย ใหญ่หลายทุกคน เอาตอนนี้ก็คือพากันมาอยู่ทางด้านอ่าในงานทุกคนทางนั้นพุ่นกะกำลังเฮ็ดเวทีอยู่เนาะยังพันแล้วเถื่อทุกคนเนาะเอามื้อนี้กับมื้อที่เฮาโอ้ยตื่นเต้นแฮงทุกคนบ่เคยขึ้นเวทีจักเถื่อนะน้องไอซ์เคยขึ้นบ่ เวทีใหญ่ขนาดนี้
เคยอยู่ค่ะแต่ว่าใหญ่ขนาดนี้ยังบ่เคยค่ะ
เอ้ยพี่ปานไม่เคยขึ้นเวทีอะไรที่ใหญ่แล้วก็ไม่ใหญ่เลยนะ <laughs> ไม่เคยขึ้นเลยอ่ะเออเอาประสบการณ์แรกทุกคน
ถ้ารับชมนะคะ
เท่ากับ ไลฟ์สดเนาะกะอยู่กับผู้คนอยู่ในไลฟ์สดก็ถือว่าหลายเทื่อแล้วเนาะแต่ก็มาเบิ่งกันว่าเฮาจะเฮ็ดจังไหนทุกคนเฮาสิผ่านหรือบ่เนาะอยู่ต่อหน้าเลยอ่ะของผู้คน
แมน แมน
หลายหลายหมื่นคนทุกคนเฮาสิเฮ็ดจังไดทุกคนเนาะกะฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้เด้อจ้ะกะอยู่ไกลอยู่ไกลก็มาชมมาเชียร์ได้ทุกคนอยู่ที่อำเภอกู่แก้ว
หลากหลาย จังหวัดอุดรธานีนะคะ มาบ่ได้ก็เบิ่งในไลฟ์สดหมอลำอลังการโชว์ก็ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็จะมีการไลฟ์สดอยู่นะคะกะฝากพ่อพ่อแม่มาเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะเอาเฮ้ยตื่นเต้นนะ
แม่นค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องไอซ์สาวน้อย
วันนี้น้องไอซ์จะมาลองบทเพลงอะไรคะ
บังเอิญมันได้ค่ะ
บังเอิญมันได้อะ
มันได้
ชื่อ
ฝากเป็นกำลังใจให้น้องไอซ์ศรีวิไลสาวน้อยจากเมืองศรีสะเกษนำเด้อค่ะ
ค่ะวันนี้ก็คือสามสาวนะก็คือพี่ป๋าจะขึ้นก่อนอ่าเวลาสามทุ่มเนาะแล้วก็น้องไอซ์ต่อมาแล้วก็น้องธิดาประมาณสี่ทุ่มกว่าๆเนาะสามทุ่ม
ค่ะ แล้วก็น้อง น้องธิดาลาว ขึ้นกับน้องอาอายนะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวมารอเบิ่งกันทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะ
ดูนะคะดู
ดูบรรยากาศนะคะนี่อ้าวประสบการณ์ครั้งแรกทุกคนตอนนี้คือกำลังเริ่มเลยกำลังเริ่มเลยผู้คนยังพันมาหลายนะเพราะว่าเขาเจ้ากำลังหักอะประกอบเวทีทุกคนเออเอามาเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะที่หมอรำอลังการโชว์นะคะครั้งแรกของพวกเราทั้งสามคนเลยสาวน้อย <laughs> สามสาม
สาวน้อยบ้านศรีวิไล
ค่ะสาวน้อยบ้านศรีวิไลนะคะเอาเดี๋ยวเบิ่งกันมีผู้ชมผู้เชียร์อยู่ไหนเออมีคนมาชมมาเชียร์เราอยู่นะทุกคนจะผู้ใดเนาะมาชมมาเชียร์เขาเนาะอยู่ต่างถิ่นต่างแดนนี่เพิ่นสิมาได้อยู่บ่เนาะอ่าทุกคน
ไหนล่ะ
เดี๋ยวมาเบิ่งกันผู้ใดเนาะมาชมมาเชียร์เฮาทุกคน
ห้อยมันพวงมาไล่บ่เออเออ
อยู่ไกลวันนี้สิมาเชียร์เฮาอยู่บ่เนาะ
หาเสือกก่อน
นี่อยู่สกอตเทป
เฮ้ยน้องธิดาเหรอจะมาเชียร์พี่ปัด
ก็เทปบ่ หาเสือก
เชียว่าธิดาก็มาขึ้นคือกันแหละ
อ้าว อ๋อไม่ใช่เหรอ
เสียคือเก่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เรียกไง เอา
เฮ้ยมีเสื้อผู้ไทยดำแอชเวนเจอร์ด้วยอ่ะ
เอ อเอาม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 าเอาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคีรับ
อุ้ยสบายด
โอ้สบายดี
โอ้ย
เราจะมาโดยตีไอ้แค่
แมนกันโอ้บ่มากับบ่ได้แล้วเนาะก็ต้องได้มาการขึ้นเวทีครั้งแรกของทีมงาน
เอาบ่ ปลา ศรีวิไลของพวกเราเนาะ
ศรีวิไลนะน้องปาดน้องธิดากับน้องไอซ์นะเออถ้าเฮาขึ้นได้เฮาก็จะขึ้นอยู่เห็นเวทีเดี๋ยวไปแต่ขึ้นอยู่ขึ้นได้แต่ขึ้นไปม้วนอาหารเขาจะจะเต้นหน้าฮานให้อยู่เออเต้นหน้าฮานให้อยู่ดูก่อนว่าวันนี้จะยังไงถ้ามันดึกก็หาที่นอนแถวนี้
เออ <laughs> เออโอเค โอเคดึกแน่นอนเหมือนดึกแน่นอน
อืม อืมอืม ถ้ามันไม่ดึกก็ก็กลับได้เออกลับได้เออถ้ามัน
นอนแถวนี้ <laughs>
ไม่เติมคาราเบลก็เออ
นอนแถวนี้ <laughs> อ่าทุกคนอาแขกผู้ไทยดำแอชเวนเจอร์จ้าวันนี้มาชมมาเชียร์เฮา
นอนแถวนี้ <laughs> บ่ยากบ่ยาก ครับผมก็โอ้ตื่นเต้นบ่ ตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้นอยู่นะถ้าถามว่าตื่นเต้นบอกว่ามันก็มีแน่แหละมันก็มีแน่
อืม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 
เออแต่ก็จะทำให้ดีที่สุด
เฮาก็หาพยายามหาพวกมาไล่อยู่นะ
เออต้องมีนะต้องมีนะต้องมีมันบ่คือนะติดไม้ติดมือมานะมา
มันบ่มีมีขายอยู่บ่ หึ เอาจังไดเนาะบัดนี้เนาะ
มาคล้องคอเฮามันสิบ่คือนะต้องได้มีแหละจะพวงจะได้เนาะ
หา มันหาต้องไปหาซื้อได้บ่มีเอ๊ะจังไดล่ะ
เออ จักแล้ว
เอาปลาหมึกบ่ปลาหมึก <laughs> ที่ด่านว่าเอาขนมมันว่าโอ้ยมันก็บ่คือแหละเนาะลูก
หอยบ่ เอาขนมมันทาโร่อะมามัดต่อกัน
เออ ได้เหรอ
อ่าทุกคนมาเป็นกำลังใจให้เด้อค่
ไปดูดิไปดูขนมไปจะเอาอะไรไหม
โอ้พ่อเขียนจะทำพวงมาลัยหนูเห
ะ
ใช่
รอคะ
ปาดพอแขกเปย์ลูกธิดามากเลยตอนนี้ <laughs> ปาดเปย์มากเลยนะเนี่ยพ่อแขกเปย์ลูกธิดามากเลย
ค่อยร้านมาทำให้เลย เอาไปเลือกเอา อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ่ะเดี๋ยวก่อน
เอาเลยเอาเลย ธิดาสมมติว่าเกรงใจเอากี่ถุงเกรง
เอาห้าถุง
โอ้ยแม่งหลาย
เอาห้า เกรงใจเอาห้าถุงนะ
เอาเดี๋ยวพ่อแขกจะเอาขนมมาทำเป็นพวงมาลัยให้เอาเลือกเอา
เลือกเอาเลย
อุ้ยเกรงใจจังเลยอ่ะ
เอาให้มันเป็นเอ้ยเกรงใจที่ไหนเราโอ้ยเร็วๆแมงเยอะเร็วเออเดี๋ยวให้ธิดา
เออเอาเลย ป้า
เออเอาเลือกเอาเอาขนมที่ชอบ
โอ้ยเกรงใจจัง
อันนี้ก็
เอา
เลย
คือ
อีกเอาให้มันเป็นวงกลม
อ่ะ
อันนี้คือเกรงใจนะ
อุ้ย
เอาอีก
คะ
เกรงใจมากเลยอ่ะอุ้ยเกรง
เออ
เกรงใจเกรงใจก็ห้าถุงแล้วถ้าไม่เกรงใจน่าจะสิบถุง
เอาอีก เอาอีกเออเอาอีกมันไม่พอมันดูน้อยไป
โอเคเอาเอาเอาเลยเอาเลย
เกรงใจพ่อแขกมากอ่ะ
เอาเลย
เร็วๆเอาโค้กด้วยไหมเราจะได้
เอาเลย
เอามาเลย
เอาเอาแนวเบาๆดีกว่า
โอ้ยมันหนักโพดมันหนักโพดมันหนักโพดเออน้ำเบาๆเออโอ้ยน้ำไม่ต้องเอาน้ำไม่ต้องเอา
เอาแนวเบาๆดีกว่าเออโอเค เออเอาแต่ขนมก็พอแล้วเออมันจะเย็บไม่ได้
มันจะหลุดมันจะเย็บยากเอาอีก เอาอีกมาคาตะวันไหมเนี่ย
โอ้ยเกรงใจ
เออเอาเอาเอา
เอาจะกินอะไรก็เอาเลย
เอาทุกคนพ่อแขกเปย์ลูกธิดาเต็มที่เลยช่วงนี้
เอาปี ปีลูกมานี่เอาขอให้ขอให้ร้อง
อ่าทุกคนเออนี่แหละพวงมาลัยของน้องธิดา
เอ่อได้พวงมาลัยหลายๆเด้อเอา
ก็คือขนมนั่นเองนะแต่ว่าของเฮายังบ่ฮู้เลยว่าเฮาสิได้หยัง
พ่อเถอะลูกไม่เอาอีกเหรอ
โอ้เกรงใจมาก
อืมเอาเดี๋ยวรอติดตามรับชมเบิ่งทุกคน
เกรงใจก็เอาอีก
โอ้เกรงใจเหรอ
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วง
เออเอาอีก
ของการประกอบเวทีทุกคนเนาะเฮาก็สิได้ไปเตรียมตัวคือกันเนาะไปแต่งตัวอยู่ทางด้าน
เร็ว น้ำนะเอาได้น้ำเรากินที่นี่น้ำเราเปิดกินเลยเร็ว
เกรงใจ
หลังพุ่นเลยทุกคนอืมไป
ๆใครจะเอาน้ำไหม ฮะ
แต่งตัวเอาแต่งตัวเหรอถ่ายรูปเออถ่ายรูปถ่ายรูป อ่ะทุกคนตอนนี้เฮากำลังแต่งหน้านะ เตรียมขึ้นเวทีทุกคน กับน้องไอนะพากันแต่งหน้าตอนนี้ มีเวลาแต่งหน้าสี่สิบนาทีเท่านั้นทุกคนเอา แต่งแล้วก็เตรียมขึ้นเลย
น้องว่างไหม เอาตาสองชั้นมาดูให้หน่อย
เพราะว่าเราจะได้ขึ้น เวทีตอน
อยู่ตรงอยู่ตรงเท้าอ่ะ
สองทุ่มทุกคนก็ถือว่าไวเติบนะตอนนี้ก็
มันจะเป็นถุงใหญ่ๆหยิบมาแต่ตาสองชั้นเด้อ
เฮ้ย หนึ่งทุ่มแล้วหนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มแปดนาทีแล้วนะ
โอ้ my god
โอเคทำให้ไวๆ อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราขออนุญาตแต่งหน้าแต่งตาก่อนนะเดี๋ยวเจอกันอยู่ที่หน้าเวทีทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ไอแขกเป็นคนจับกล้องให้ เอา ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะประสบการณ์ครั้งแรกขึ้นเวที เอาพ่อแม่พี่น้อง เป็นกำลังใจให้นะคะ
เห็นไหม
แต่งเองด้วยนี่ประสบการณ์
นี่มังกร อันนี้พวงมาลัยของน้อง พวงมาลัยกล้วยพร้อมเลยอยากกินแล้ว
ความแม่โค สาวสวยแต่ใจไม่มั่นคง เติมน้ำโขงในลงสองฝั่งสวนยาผู้ใดเหลือเจ้าไม่เชื่อนางคำคนเมืองน้ำดำจนหรือไรไม่ปรารถนา มา
ฟอนฟอน เออ อย่าอย่ายืนเฉยๆเออ
เรามีหน้าในตาตัวทีไม่ดีเถิดนอละเที่ยวทุ่งเที่ยวพาน
ฟอนไปเรื่อยๆอย่ายืนซื้อๆเดี๋ยวมันจะ
บ้านไหนมือไปเปิดดอรับแฟนบ้านไหนแสนไปเปิดให้ข้าเจ้า ซึ่งวันเสาร์กาฬสินธุ์ลำฟังมันเกิดเราและพี่มาดงเป็นเทือนี้สิเป็นคำสั่งลา
เออฟอน
ลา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 แล้วลา คนเคยรักกันเคยจำนั้นเสียงอ่อนอ่อนหูระบายความทุกข์กับเราเคยหอมแก้มกับเราบัดนี้สู่เขาหัวใจเรายังหมดสู ฝั่งโขงมานั้นสองเราอยู่เดินเป็นคู่พี่กับน้องมองสวนยา น้ำโขงมันไหลห้ำนาน้ำโขงมันไหลห้ำนาน้ำตาของไอ้ไหลเดือ เบื้องบนและสายฝนมืดครึ้มใจอายแห่งพะวงโบกเมื่อส่งลาสาวน้องไข่ฮักแก้วตากระสร้างทิ้งที่ใด มันแสนเจ็บใจ
มาตาใสรายงานตัวให้พี่น้องเฮาฟังสะก่อนคือผู้งามผู้งามคักแท้
สวัสดีค่ะ น้องปรารถนาศรีวิไลค่ะ มาจากค่ายพ่อครูศรีวิไลค่ะ
อ๋อมาจากค่ายพ่อผู้ศรีวิไล
แม่นจ้ะ
อันที่เราร้องเพลงอันสู่เด้อไอ้ขอเป็นแห้งใจให้ดังๆต้นแม็กมาครับผู้ใด
มากับอ่าน้องไอซ์ศรีวิไล
ยุ่งยุ่ใส่บ่น้องไอ้คือบอกมาอีหลาออกมาทำไม
ค่ะ
ค่ะ
ครับคือว่าจังไหน
ชื่อว่าน้องไอศรีวิไลค่ะ สาวน้อยจากเมืองศรีสะเกษค่ะ
โอ้มาจากศรีสะเกษแล้วอันอีหลามาจากไสนั่น
มาจากแขวงคำม่วนประเทศลาวเด้อค่ะ
พี่น้องสปปลาวพี่น้องครับอนุรักษ์สืบสานศิลปวัฒนธรรมของคนอีสานพร้อมกับพี่น้องสปปลาวก็มีหมอลำคือกันมื้อนี้สิมาโชว์ความสามารถสิมาโชว์เสียงสิร้องเพลงหยังสู่พี่น้องมาฟัง
มักบ่าวเมียปะค่ะ
มักบางเมียป๋าอันนี้เด้อีหลาเด้
แม่นจ้า
บังเอิญมันได้ค่ะ
บังเอิญมาได้สองงานเพลงอาจารย์ทำบางบางเมียป๋าก่อนเนาะป๋า พี่น้องลุกขึ้นมาก่อนใส่ผู้สาวลาวเด้อ
ลุกขึ้นมาฟ้อนนำกันเด้อค่ะ
สวัสดีค่ะ เมียอายป้าน้องอาสาหักเอา ยาสู้เศร้าเด้ออายคนหล่อ ส่งหอยยิ้ม ให้น้องก็พอ อายคนหล่อยาโศกเศร้าเสียใจ น้องก็เป็นหญิงธรรมดาบ่ได้มาจากสวรรค์ดอกอาย ครบทุกส่วนเรื่องของร่างกายหากหัวใจยังบ่มีไผสู่ อยากแต่โตน้องบ่งามคือเมียเก่าของอายนั่นนะของอายนั่นนะและแก้มขาวจวน จังใดบักน้องลองเว้าเบิ่งก่อนนะ มันพาหัวใจน้องนี่ละบ้าง ใจกับอายน้องสิเป็นพันยาอย่าเสียเวลาอายจะมา เป็นคนสุดท้ายและที่ดีของเจ้า เมียเก่าน้องบ่ได้น้อยใจ ลูกชายน้องสิขอเลี้ยง แม่โตน้องบ่งามคือเมียเก่าของอายนั่นนะของอายนั่นนะและแก้มขาวจวนพูนเฮ็ดจังใด ลองเว้าเบิ่งก่อนนะ มันพาหัวใจน้องนี่ละบาง ใจกับอายน้องที่เป็นพันยาอย่าเสียเวลาจะมาเมียเก่าเป็นคนสุดท้ายและที่ดีของเจ้า เมียเก่าน้องบ่ได้น้อยใจ ลูกชายน้องสิขอเลี้ยง อ้าวบาดนี้มาเต้นน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ คิดว่าตัวเองเป็นคนตลกแต่พอมองกระจกอ้าเป็นคนสวย สวยแล้วยังน่ารักอีกด้วยไม่ชมว่าตัวเองสวยจะชมแมว